สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้หนูขอ 81 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปค่ะ ดาราสาวป่วยเข้าโรงพยาบาลน้ำหนักลดเฮลโบน่าเป็นห่วงมาก ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวหยาดทิพย์ราชปาลเข้าโรงพยาบาลอย่างเงียบๆ พร้อมบอกกับตัวเองปีนี้ต้องเปลี่ยนจริงจัง ไม่อยากทำก็ต้องทำ เพราะถึงเวลากลับมาดูแลร่างกายและจิตใจสายคลีนจะกลับมาเพราะร่างกายเริ่มพัง แม่จะแข็งแรงเร็วๆ จะได้พาหนูไปเที่ยวได้บ่อยๆ ไปผจญภัยกันตามที่สัญญาไว้นะคะ ซึ่งหลังจากป่วยทำให้น้ำหนักตัวของสาวหยาดลดฮวบลงไปเหลือเพียง 40 ต้นๆเท่านั้น ตอนนี้เธอก็กลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง พร้อมอัปเดตภาพให้ชมกัน ระบุว่าเมื่อเพื่อนทักว่า ช่วงนี้หายไปไหน ฉันกำลังเพิ่มน้ำหนักและความแข็งแรงอยู่จ้าน้ำหนักขึ้นมาละนะ